อีกประเด็นหนึ่งที่มีหลายๆคนอยากรู้เนี่ยก็คือเรื่องของคุณทักษิณ
การกลับมา
เนี่ยท่านกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมีผลดีหรือผลเสียยังไงกับการเมืองของไทยไหม จะส่งผลดีผลเสียยังไงบ้างไหม
แต่เรื่องนี้ไม่เคยเห็นคุณวิโรจน์พูดถึงชั้น14เลยนะ โอ้ทำไมไม่พูดล่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
เกิดสิ คนเขาจะได้แบบ
คือผมรู้สึกว่า ผมว่ามันก็อาจจะได้
มันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบไง
แต่ความ
ลองมาพูดในรายการนี้ดู
มันอาจจะได้แต่ความสะใจเนาะแต่ว่าผลประโยชน์ผลโทษที่เกิดขึ้นกับประชาชนมันผมมองไม่เห็นนะเนาะ แต่ณวันนี้มันก็ต้องพูดบ้างตรงที่ว่า ตกลงแล้วคุณเศรษฐาทวีสินมีภาวะผู้นำจริงไหม เนื่องจากกรณีเนี่ย
แต่น่าแปลกเหมือนกันนะเพราะว่าคุณเศรษฐาไม่ค่อยไปชั้น14เลยอ่ะ
ถูกไหม
เขาก็ต้องไปเยี่ยมเปล่า
เดี๋ยวนี้เขาคงต้องคุยไลน์กันแล้วมั้ง
นะเขาต้องไปเยี่ยมนะถ้าเขาอยู่ชั้น14เขาต้องไปเยี่ยมเราไม่มีข่าวเลยนะ
นะครับ มัน
เดี๋ยวนี้เขามีอินเทอร์เน็ต
จะยังไงฮะคง
เพราะล่าสุดที่พี่ที่เขาเอาไก่ย่างไปเยี่ยมตอนนี้มีคดีเลยนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราพูดถึงนายกถ้าเขาอยู่ชั้น14จริงๆมันต้องมีข่าวนายกไปตรงนู้นบ้าง
พอไปเยี่ยมนะฮะ คุณเนี่ย คุณเต้ไงที่ไปเยี่ยมอ่ะพอไปปุ๊บมีคดีเลย
มีเรื่องเลย
มีคดีเป็นคดีเลยนะ
ไม่แต่นั้นไม่สำคัญ
คืออย่างนี้ก่อนนะคือสุดท้ายเนี่ยผมคิดอย่างนี้กรณีคุณทักษิณนะผมพูดย้ำตรงนี้อีกครั้งนะ สิ่งที่คุณทักษิณโดนเนี่ยนะครับมันเรียกว่าความเป็นธรรมไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ
แต่ กระบวนการที่ ยุติธรรมที่คุณทักษิณควรได้รับเนี่ย ก็ไม่ควรจะเป็นกระบวนการที่ทำให้คุณทักษิณเป็นอภิสิทธิ์ชนไง
ใช่
และถ้าเกิดคุณทักษิณได้คนอื่นก็พึงต้องได้รับไง
ครับ
เราจุดยืนแค่สั้นๆแค่นั้นแหละครับ
ใช่
นะ
เพราะว่าถ้าได้รับคนหนึ่งก็ต้องได้รับเหมือนกันเพราะคนก็ผิดก็เยอะ
ได้รับทุกคน
ใช่
แต่